กรรมของคนร้ายเนี่ยมันจะมาในรูปแบบมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องได้เงินคืนจากไฟฟ้าบ้างนะครับพัสดุตกค้างบ้างเบื้องใบสั่งบ้างนะครับเงินคืนผู้สูงอายุบ้างนะครับหลายหลายพฤติการที่คนร้ายมันจะออกแผนประทุษกรรมออกมาเพื่อมาหลอกเหยื่อนะครับฉะนั้นหลักคิดง่ายๆคือ ไม่เชื่อ นะครับเบอร์แปลกๆมาเนี่ย โทรเข้ามาเนี่ยอย่างย้อนกลับไปว่าเมื่อสักครู่ที่ผมว่าท่านจะโทรหาผมก่อนถ้าไม่เบอร์ไม่ได้เป็นเบอร์ไว้เนี่ยแนะนำตัวก่อนว่าผมคนนู้นคนนี้ครับผมขออนุญาตครับอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับอย่างคนร้ายกลุ่มคนร้ายพวกนี้มันได้ซักซ้อมมา ซักซ้อมวิธีพูด นะครับก่อนที่จะ มาหลอกเหยื่อเนี่ยเขาจะต้องมีข้อมูลเหยื่อก่อน นะครับข้อมูลจากไหนจากท่านไปสมัครสมาชิกอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับให้ข้อมูลกับหน่วยงานเอกชนร้านค้าต่างๆพวกนี้ข้อมูลพวกนี้มันอยู่ในถังข้อมูลของผู้ประกอบการนะครับซึ่งมีกฎหมายควบคุมข้อมูลส่วนตัวอยู่แล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตามคนที่ถือข้อมูลแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่คนทั่วๆไป นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เอาข้อมูลออกมาขายให้กับแก๊งมิจฉาชีพ นะครับหมื่นรายชื่อนะฮะ20,000 รายชื่อรายชื่อพวกนี้เขาก็ไปศึกษาข้อมูล โดยไล่จากเลข13หลักไปเปรียบเทียบกับเลขบัญชีไปเปรียบเทียบกับรถยนต์ไปเปรียบเทียบกับเลขโฉนด นะครับเมื่อรู้เลขโฉนดรู้เลขบัญชีนะครับเขาก็จะ โทรมาหาท่าน เลขาสุรินทร์ เขาจะบอกชื่อเลยว่าคุณสุรินทร์ปูจังใช่ไหมครับ เฮ้ยผมรู้จักชื่อกูแล้วเลข13หลักก็รู้อีก ใช่ไหมเลขโฉนดรู้เลย เลขโฉนด ว่าจะมีเงินคืนหรือจ่ายภาษีน้อยอย่างนี้นะฮะท่านก็เอ้ยใช่ว่ะมันรู้จักเราจริง ท่านก็เลยให้ข้อมูลไป1 2 3ก่อนที่จะมีสิทธิ์รับเงิน ส่วนลดท่านต้องคลิกลิงก์นี้นะอย่างนี้นะฮะเมื่อท่านคลิกลิงก์เข้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ย มันจะ ลิงก์ตัวนั้นเป็นระบบควบคุมหน้าจอ นะครับก็เรียกว่า TeamViewer เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ไทย ควบคุมหน้าจอในระหว่างนั้นโทรศัพท์เราก็จะอื่นๆนั่นแหละมันเข้าใจรู้แล้วครับ รู้แล้วดูรู้ข้อควบคุมหน้าโทรศัพท์เรานะฮะเงินเราก็จะหาย อันนั้นประมาณนั้นแต่นั้นหลักคิดง่ายๆคือไม่เชื่อครับ ไม่มีคนก็เรียกว่าไม่มีคนเจตนาดีปรารถนาดีกับเราหรอกครับถ้าคนไม่รู้จักกันน่ะเว้นแต่ว่าท่านประธานกับพี่น้องของเราและตำรวจสน.สุวินทวงศ์นะครับโทรหากันรายงานตัวนะครับบอกกล่าวกันไม่เชื่อไม่โอนไม่โดนหลอกครับ นะครับด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจนครบาลสุวินทวงศ์ครับขออนุญาตครับผม